ามีคำถามทั้งศาสนาทั้งคำบธรมเนียมและทั้งการบูชามันไร้ประโยชน์งั้นหรอถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝ้าของแม่น้ำเขาจะต้องทำยังไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่าว่ายน้ําข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปละ่ะถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ําถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ่าของแม่น้ําเข้ามาหาเขาเองละ่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขา้ือการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทยบามอย่างนั้นหรือถ้าเขาทําพิธีบูชาถวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป